จะได้คนเห็นให้แม่
ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่
ไปติดคลิปนี้ยังบ่ได้นะอยู่ได้เห็น
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ละวานกอกข้าวขึ้นเล้านะคะ ละวานต้องอะไรเขาบอกว่าอะไรละวาน
ลงแขก
ลงแขกบ่ เดี๋ยวต้องมีอาหารเลี้ยง วันนี้กินต้มไก่
ลำน้ำเลยนะ
กินทำให้ก็ได้ ว่างเถอะว่างเถอะ
โอ้ มันต้องไปอ่อยเลยก่อนนะ มันบ่อ่อยเลย ต้องอ่อยนะ อ่อยเลยนะ ต้องมานั่งอยู่จักสูตรอีกแล้ว
ตู้
ทำเป้าเป้าเลยก็ได้
โอ้ ทำอ่อนนะ
เข้ามาดูสามสาว
โอ้ย ยังไปจะคน
ลงมา
หึ
เป็นทางลงนะ
ประตูแล้วอยู่นี่ น่าจะประตู
ต้นโคกนะ
ไอ้คนเหรอ
เพราะมันเฮาย่างเลาะในทางมันไปได้นะ มันสิแปลนไปเลยในโขดมันน่ะ เฮาย่างเลาะหิมไปเลยเขาไผ่อยู่เทิง
อ๋อ เอาเน็ต
มันเป็นห้วย
เป็นห้วย ลำนะคือในน้ำพุงนี่แหละ
เออ
น้ำมันหลากหลายกว่าน้ำพุง
โอ้ย เป็นรวมเลย
เออ ปลามันคู่แนวให้ปลา ดูปลา น้อยปลา กดปลา ตัวแทนปลาจะกลางออกไหม ปลาข้าว
ไอ้พวกเราจะโตมูลไฟไปหา
โอ้ย จะได้จะบอกคนเลย
ว่าเนี่ยปลาข้าว
นับบ่ได้
ปลาข้าวอะ
ได้เลย
ตัวสำเขียนมันเป็นไง ได้หลาย
มีปลาข้าวพอดี
ปลาข้าว
ปลาทุ่นแล้วครับของผมไป ตัวสำเขียนนี่เรามาใส่นี่
เออ พอดีแล้ว
20 30 ตัวนี่แหละ
โอ้ย
อ๋อ โต ไปกัน ไปกลางคืนนี่ค่ะเว้ย
ฮะ
ไปแล้วก็มา ลบมานี่ค่ะบอ
ครับ ไปเมื่อวานเนี่ย ไปแต่เช้าตอนบ่ายก็มา มันอันนั้นไปสูบเอานี่
อ๋อ
สูบเอา ไปนำหม่องลงเบ็ดนี่แม่อยากให้เพิ่นซื้อเพิ่นไป จังหวัด
พวกนั้นหาบุญเนาะ ไปแล้ว
โอ้ย ช่วยไปนะ นี่นะ เมื่อวานไปแต่เช้าเลย ทางเกือบฮอดเลย โอ้ย ชั่วโมงกว่าเนี่ย ได้รถไป ชั่วโมงน้อยๆ ครับ 50 60 โลไป
อำเภอใดก่อน
อำเภอ อำเภอมันขึ้นอำเภออย่างนอกตัวนั้น
ผลิต
ดงบักไฟบ่แม่น มันเลยดงบักไฟมาใน มันจะซอดออกไปทางพุ่นเลย ซอดไปทางสนามบินน้ำ
นา
บ่ฮอดอันนาหรอก มันคนละเส้นคนละเส้นเข้าในดงไผ่เนี่ย
โอ้
อ๋อ
เข้าดงไผ่เข้าไปสุดลงไปพุ่นละ
ไอ้อย่างพวกพ่ออ๋อ
อัน เออหรือว่าน้องมิ้วไปทำงาน เจ็บประตูว่า สะเข้าให้แม่เออแม่จะเจ็บบ่เจ็บไปรู้แม่ติงบ่ได้ว่า
ลูกไม่
ไปหาเบอร์เบ็ดนะจังหวะโอ้
ขั้นเนื้อขั้นตัวว่ะซาน
พอได้ปิ้นของอยู่คันเบ็ดนิ่มน้ำเนาะ สายกับหกแกงมาว่ากับหกแกง
จัก จักอันน่ะคันเบ็ดน่ะ
ไปกับดาบไปเก
เอาปักไปปักไว้ซื่อๆนี่ค่ะบอ
เอาไปปะแล้วก็นอนเว้นแล้ว ไปซะได้
ยามมีงานไปเก็บกระเบื้องก็ไป
ไป
บ่ได้ขึ้นฮอดบ่
ขึ้นฮอดเบ็ดนี้
เออ
ขึ้นฮอดแล้วไปหาทุนซื้อทำแล้วอันไปอันเหตุงานนะฮะ
งานรักนี่คือหางานไปตกเบ็ดแม่นบ่งานร้องนี่คืออัน
โอ ลองทำงาน
ทำงาน ทำงานหาซื้อห้ำ
เนาะอาจจะบอกขับขอโทษ ปลามันหลายชนิดนะปลาไม่เคยเห็นเลยเห็น
โอ้
ปลาต่ำเกือบมันนะแบบ
กำหูว่าของแซ่บ
นี่เห็นแล้วน่ะ
เบิด
ตัวน้อยๆเล็กๆมันห้ามมือนี่ห้ามมือนี่ก็มีห้ามมือนี่
พึ่งอะไรนี่
บักรุ่น5 โล6 โลมันก็มีหมอเบี้ยวว่า
โอ
มันบ่
้
หมอนั่นเนาะ
พึ่งเนาะเพราะว่านี่
ปลาอีกำมาได้
คิด
ปลาแซ่บเบิดแล้วปลาแซ่บก็หมู่เลยบ่ปลาอีกำ
งัวก็ขึ้นเลยนะ
ได้ต้องอ้างมัน
ไปยังหัวเราอยู่
มันก็ต้องกินละเบ็ดเนาะ
กินกิน
งัวประมาณ
ปลาอีกำมันต้ม
กินแน่นอน
ไปได้แม่ไปหางัวเจ้าแล้ว
เขาบ่น่าพลาดนะเขาว่าคันมันอ่อนเลยนะ
ไปแล้วเจ้าสิชวนค่อยไปดูได้บัดนี้ไปเบิ่งรถไปเที่ยว
บอกเขามาแล้ว
มาได้บัดนี้มาไป
เออบ่ได้ว่างก็ไปเลยเลย
นะนั่นแหละ
งัวบ่มี
ต้องมีใต้หน้าเราหัน
เราไปรับจ้างเขา
มันเขาบ่ได้ไปที่อื่นเนาะ
อืม
เออ ตัวมันมาแล้วตัวที่ถูกตัวเปล่า
บ้าเขา ใต้หน้าบ้าเขาหัน ยังเป็นเพื่องอยู่เนาะในหันอยู่เนาะ
ยังบ่
โอ้ เป็นเพื่อนเลย
แล้วมาขึ้นเลย
นี่ที่รถโลกแล้วมันไม่ได้ของมันเลย
วันเสาร์อาทิตย์ว่าแพทย์ออยแพทย์เอ่ยว่าญาติจะไปนั่นนี่เนาะ
เออเขาขึ้นเขาเข้าเลยอยู่แล้ว
ไปเลย
มันก็
ไปก็บ่ได้ไปที่ได้เนาะ
ไม่รู้ไม่ได้ธรรมดาเลยเดียว
ไปไปไป
ไปถึงไม่ได้ว่าง
ไปเทศนะ
ลูก ผมกินนม เด็กแบบว่าโฮม
ตามเนี่ยมันญี่ปุ่นเลย
ว่าสักน้อย
แค่ว่าง70
ไปคนเดียวก็ได้แล้ว
อืม
มันผ่านดินเขาเข้าไปด้วย
เออ
คือนั่นแบบนี้นะ
มันเป็น ที่เป็นล็อกไปล็อกมันเลยเนาะ
แม่นมันทางหน้ามันอยู่ทางใต้หน้าเขา
อืม
มันพระเขาไปแล้ว แล้วมือไปลงป่าเนี่ยชวนไปน้ำมือไปลง
ยายหวนที่เอออันนี้น้อยอันนี้ใหญ่
เขาโทรมาเนาะมันแหกแล้วมันขวดมัน
ลอง
30
เอาให้มันเสมอเลยยายหวนสั่งไว้ว่า อย่าให้มันอันน้อยอันใหญ่ได้ละว่า ป้าหนุกขึ้นมาหลายแท้
สร้างไปพ่อเลยแล้ว
เออ อนาตอนไฟตัวน่ะเปิดกลางเว้น
เฮ้ย ไป
เด้ฮะ ไฟนั่นแหละ
ไป
ไฟหัวกันนั่นแหละ
โอ้ โอ
มันบ่เกิดกลางคืน
้ โอ้ มันต้องเอารีโมทมันต้องเอารีโมทไปตั้งใหม่ได้เหรอ
กูไปเห็นอะไร
แล้วรีโมทจะอยู่ในที่ภูวอกไง
อืม ต้องรีโมทไปนั่นไหม
ตั้งแต่กระบอกตัวมันกระตกหมอนี่ไปเห็นอีท่าแต่ว่า
อันเครื่องนั้นน่ะ
กลางคืนบอกกลางเว้น
เออ
เดี๋ยวเอารีโมทไปตั้งไหม มันสายมันขาด แต่โอ้แสดงมันออกผิดยามแต่เนาะ กลางคืนเราบอกมันนอนกลางคืน
เออ
เออ
กลางเว้น มันตื่น
มันก็มาหากระหัวมันบอกกลางคืน
โอ้แสดงว่าเป็นนอนเหมือนเนาะ กลางคืนมันนอนมาเถอะ โอ้โหเดี๋ยวมันว่า ขึ้น โอ้ยเมื่อวานก็ตัวสับเขียนกันโอ้หลายเลย
ได้เท่าไหร่แล้วอ๋อความ15กับ9
ตัวที่ได้มาตัวนึง้
โอ ตัดใบตองไว้ท่ารถก็ได้
เออทางนี้มาเรียนส่งมัน ส่งมา คือแค่นี้ อยู่ในหนองในเจ๊งบ้อนบ่มบ่มเลย ในหนองตัวที่ว่างนี่ได้
ต้องเขาต้องจ้างบ่
เจ้าซื้อ เจ้า เป็นจ้างเป็นหนองโอ้ยเจ้าของเขาอยู่ทางอื่น
อ๋อ
เขาให้ดูแลให้
แต่ว่ากะว่า80พอดี
สอน สอนมา
ตอนนี้แหละตอนนี้
จะได้เขาเห็นง่ายเลยเมื่อวานเลี้ยวคุณตาเดียว ง่ายเมื่อยแล้ว
หมอวิทย์ได้ไปเห็นเนาะ
นะ
หมอวิทย์ไปเห็นแน่นอน
ชีวิตของ
โควิด
เรียนไปเลย
เรียนไปแล้ว
นี่เลยโทษนี่เลยเราที่เลย
เป็น
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยนะคะ
ไปน้ำกันไปทุกคนอยู่ไป
กอกข้าวนะคะ
แล้วแต่คนถ้าได้เนี่ยบวชหลายคนพวกได้คนได้เยอะ
แต่มันแพ้ไปเลย
เออไปนั่นแน่เลย
ว่าเขาบ่รับอะไรอยากไป
หลายว่า เปลี่ยนเบิดหลายได้ทางเขาทั้งเขาไม่ได้เขาไม่ได้ลื่นเด้อ
โอ้ยเขาบ่หากินเบ็ดปลาบุเนาะ
ต้องขายกับบ่ได้
อืม
ขายกับราคาถูก
โอ้
โอ้ยคงไปหาก็ได้เนาะ
อืม
หลายหาเขากินเขาเจ้า
อืม
คือพบทั้งเบ็ดทั้งแหเลยทั้งอะไรก็ดีครับ
โอ้ย อะไร ว่างทอดเหมือนในน้ำอุ่นโอ้ในน้ำเหมือนเลย ในช่วงนี้ บ่มเป็นงาน ไม่มีงานไม่เดี๋ยวยืนที่นี่เพื่อนมาเลย
โน่
โอ้ยเขาขายราคาถูก อะไรซื้อเดียว
นี่เอาได้มา สี่
ไม่
มันหลายเลย
ที่จะลงไพ่เดียว
พอดี
เราเริ่มหากินเลยเข้า ไม่หาขายขายอยู่ขายมา
ต้องกินเดี๋ยวหาจะลงตลาดอะไรมีเรื่องมากิน
ยามน้ำมันเขาเรียกกันนะ
อืม
เรียกกันใช่ กันใหญ่ที่เราคุณไม่ใช่เป็นกระบะหรือไทยเว้ย
โอ้ ไม่จ้างแล้ว
กันใหญ่ใช่ไหม กันแบบมัน คือรอบเขาว่าเป็นจันแต่มันเป็นแบบมัน เขาเรียกห้างโค้งขึ้นแล้ว
อืม
ขึ้นแงะโค้งไม้แล้วแล้วรอบมันจะลงมาที่มัน เขาจะ
เอา
เน่งเจียบแต่พวกนั้น
ใส่อีก เอาใส่อีกเลยมันน้อยโพด
ปลาขึ้นเนาะปลาขึ้นมาเพื่อ
อาจารย์ อาจารย์อย่าเมาอาจารย์อย่าเมาอาจารย์
หลอกยิน
อย่าขาเมา
อีเบะให้ระวังอีเบะให้ บ่แม่นกระสอบน้อยๆนี่สอบมือใหญ่เด้อ
ข้าวแม่ที่บอกแม่อีสานมันข้าวเมาเลย
การที่ ถ้าเราให้ก็สิบอกเลย
โอ้ยมันใส่ขึ้นใจนะ
โอ้
บ้านทำอย่างนี้อย่าง เข้ามาก็ยามเท่าไหร่กับบ้านเลยไทย
โอ้
อยู่บ้านไหนอยู่นี่นะ
บ้านไหนเลยเนี่ยคือว่ากินได้
มันหลายปานนั้น
มันเว้าเวอร์นี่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 
แม่นบ่เอออยากเวอร์เนาะ
มันใส่ใส่
เดี๋ยวให้ไปพาไปเบิ่ง
มันเว้าเวอร์
เวอร์อยากเวอร์เออ
พาไปเบิ่งงานนั้นจันเขา
บ้านไหนนี่นะ เดี๋ยวว่ากิน
มันทำม่วง
โอ้โหทางพูดจะแม่นอยู่
น้ำอุ่น
เออ
ปลาทุกชนิด
ปลาน้ำอูนในคันสว่ากันเอาปลาในใบพัดมากับปลาน้ำอูน
ห้วยน้ำอุ่น แนวขึ้นไปแล้ว มีคุณชนิด ปลากระทิงปลานางปลา ที่จังเขาว่านะ มีกูแนวนะกูแนวมันถึก ละ ปลาไหล
ปลาลาดปลาลาดนี่บ่แซ่บปลาลาด ถ้ามันบ่ข้าวมันเป็นตาแซ่บหมดละปลา
โอ้แม่นต้ม
ข้าวแต่มันข้าวนะ
ต้มหัวแซ่บเลยต้มหัวแซ่บ อยากไปอยากวัน
จำไปทุก
ได้ลายก็เอาไปขายอะเนาะ
เนี่ย จะกลางหลาย โอ้คำของมันเลย
ปลา
สายน้ำตัวนั้นมันต่อแล้วมันลงน้ำโขง
ขายยามเช้า ขายยามเช้า
สายน้ำมาสายมันก็ขึ้น
ปลานี่ขายยามเช้าปลา
เนาะ น้ำพุงเฮายังไม่เท่าไหร่แล้วปลาพุงมาธรรมดาแล้วก็
หาที่โตไม่ค่าไว้เลย
เอาคนเลยว่าเอาไปให้จักโลเฮาเลย
เออ
น้าเขาสูบสระไปเดี๋ยวนี้เขาซื้อสระไว้อยู่
อีกแล้ว
หมอนั่นซื้อสระไว้อยู่
อืม
โอ้
เมาพร้อมแม่นบ่
โอ้
เออ
บ่ต้องห่วงแม่นบ่เนี่ยฮะ
เรียกมัน
เนี่ยมัน
โอ้ไอ้ใจไว้เมาบ่ได้แล้วกูจะว่า
ที่สิบ
น้ำมันท่วมเลยน้ำมันท่วมท่วมแล้ว
พอดี80
ลงสระ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเบิ่งในเนี่ย เบิ่งใน Facebook น่ะปลาลายอหลีได้
น้ำมันท่วม
เขาอันนั้นปลามันแต่ว่าคือว่าปลาตัวน้อยๆปลาพี่ช้างที่อยู่ในน่ะ
น้องเดี๋ยวมันหลายไปฟันในปลา
โอ้แบบเขาไปตึกอะนะเขาโยงยกขึ้นมานะ
โอ้แข็ง
ปลาน้อยๆนะเป็นงูน่ะก็คือบ่เอ็ดคือนั้นมอนไซ
เป็นลูกเป็นลูก เนอะ
ก็คือบ่ซื้อแบบโยงๆอันน่ะนะ
อย่าไปนอน
โยงๆแล้วเขาไปตักอันนั้นนะขึ้นมานะ
โอ้ที่ของ
ไปดูนี่
บ่แม่นบ่แม่นจะคือจะดุ้งอะนะ
กระเทออยู่กระเทอทางลูกหัวเขานะเขา
เออฮะเออเออเออ
เออที่เขาเอาได้หน้าผายหน้า ตามหน้าผายน้ำล้นตามมัน
ที่เป็นอันนี้อันนั้นนี่ที่เป็นอันนี้อะเนาะแล้วก็มี
เออ
โยงนี่นะแล้วก็ไปตักจวกนี่นะจวกแล้วก็
เออเป็นด้ามนะ เออเป็นด้าม
โยงขึ้นมานะว้าวคือมาขาดแท้
ทางลายทางเฮามัน
10 ที่
บ่มี
มีหมดตึก
40
บ่มีบ่มี
อืม
พอดี80
ในนาเขื่อนนะเขาไปตักนะในแบบในซอกหินนะว้าวเป็นตะเบิ้งนะเบิ้งแล้วอันจะอ่อนเขาจะไปตักปลาแล้วเขา
โอ้ ทางเฮามันกินพิลึกโพดเฮา
อืม
ทางเฮามันกินพิลึกโพด อันนี้เขาไปหลักเดียวนะ
เนี่ยมันหลายเนาะมัน
อืม
ของเขาอึดบ่รู้เขาก็เชีย
อืม
คือกัน
ตามช่องงอกหินตักจวกขึ้นมาแบบโอ้โต่งนึงนี่ก็
หน้าไหหน้ามันเขาไปหลักของเดียวเลย โอ้ยเขาเฮาโอ้ยเขาแม่นคือบ้านในบ้านเถอะโอ้ยอย่าไปคึกคันไปนอนเข้าไป
10 กิโล อ่ะ
อืม
มันจะห้อย ที่เขาไม่หลักเดียวแล้วเขาไปเอาหลังเดียวนะ
หลาย
มันแห่งเป็นแห่งตายขึ้นแล้วเนาะเจ้าของไป
ทาน
เอาบ่
ทานอัน ถ้าไว้ไปย่ำย่ำขย่อขย่อกระตื้อ
อืม
มันเบิ่งนี่มันมีอันน้อยอันใหญ่ได้ตักเรือนี่
มันจะได้ขย่อมันจะได้ขย่อไปขย่อแล้วจึงตื้อ
<laughs>
เบิ่งแล้วมันไปท่อเรือได้เบิ่งนี่
แต่ว่า
แนมเบิ่งอะไร
ขย่อขย่อแล้วมันต้องได้ตื้อแน่นอน
อืม
อันเรือมันต้องได้ แนมเบิ่งแล้ว เมื่อเบะห้าเนี่ยนี่
มันต้องได้ขย่อขย่อ
บ่ได้กวาดขี้เหงื่อเลยได้นี่
เอาเลย
กวาดนิดหน่อย
มีการรู้หลดมัน ขี่เครื่องมาจากลายปานใด
ข่อยจักมีแต่ไปสั่งเม็ดหญ้าบ่เคยเห็นก็มีหญ้า
รถไฟเกี่ยวรถไฟเกี่ยว
บ่บิ๊กซี่
เป็นน้ำรถใช่ไหม
บ่แล้วเป็นน้ำนาทั้งนี้แหละ
ปัญญา
รถเกี่ยวเนี่ยก็เป็นเบย
เดี๋ยวนี้เอาหญ้า
ทางมัน
เอามีอยู่บ่
มีหั่นแหละเขาคิดตังค์ผมนะ
เอาบ่
มันก็คิดว่านั่นเลย
ก็เพิ่งรู้เลย
นี่จะซึ้ง
ซึ่ง
จะซึ้ง ซึ้ง
มันไปตั้งบังไว้ตัวที่มันตั้ง
มึงใช้ขี้โกง
บ่ได้ตั้งใจ ตั้งใจกู
พักกันนอนเฝ้าเข้าตั้งแต่วันอาทิตย์
อ๋อ
หนาวหนาวคืนแรกหนาว
ไม่ดึงง่ายนะโผดนะ
ปีนเลยวะ อัน
ง่ายนะโผด
ลอย
ไม่ได้แม่นเบียร์นี่นะ
อัน
แก
สมาคม
ออกไป โอ้ยทั้งจมทั้งสไลด์เพราะ บ่แม่นว่าไอ้นั่นเด้อ
โอ้ ออกไปซากบ่
เออเอาไป
ต
นี่รถ
จ้า
ากมดอะไรฮะเปลือนอะไรฮะ
แล้ว ก็แก้ปอบีบโอ้ยน้อว่ะ
อ๋อมันยังไม่หน่อยแล้วเขาว่าแต่มันหน่อยต่อมาแล้วเขาไม่จาน
เออ
ออกทองใส่กระบุงเนาะ
เออ ถูกต้องคุณที่จะรัก
กระบุงเนี่ยบ่มีแล้ว
โอ้โหดนะดอกมันนะ ไม่ได้ผูกพลาสติกเลย มันจะมาทีนี้มันมี
เอาไปอะไรลายอันว่าสีเขียวแบบนั้นแล้วก็ยอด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  ข้าวเหนียวปีนี้แหละลายขนาดปีนี้ได้ข้าวเหนียว
ตอนนั้น เรายังไงนะ
พอดีบ่
พอดี เอาเราย้อนนะ
เพราะว่า
เขาเหนียวซื้อมา20 กระสอบ
แต่ว่า15เลยข้าวเหนียว15 เราก็ต้องขายไอ้ข้าวกล้องขายพ่อแม่ เขาขายกิโลตั้ง70 บาทเลย
ต้องบอก
ข้าวกล้องนะ ไม่จะเอาข้าวกล้องเฮ็ดข้าวกล้อง ข้าว บ่ต้องผสมเลยเพราะว่าผสมเท่ากับอยู่
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวผสมกัน
ผสมเขาผสมให้เรียบร้อย
เอาข้าวกลับมา
ไม่ต้องไปกินอย่างไร
มันนี่ไปเอาข้าวกล้ำมาผสมใส่น้ำหวาน
โอ้ลืมเอาข้าวกล้ำ
เป็นบ่เลย
ตาม
อ้า
เลย
ตาม
เนาะ
ตามสายพันธุ์เลย
สามสายพันธุ์เลย ค่ะ
ตายเลยคุณ ได้ นั่นละทำอยู่
มีเวลาเลย
ลายอยู่นั่นแหละ
เอามาดอก มีน้อยมีให้
เอ้ยพวกเบะ
ไม่ยากมาไปบ่ได้ยากไปขายพอดีค่ะ จำฮุบมันแล้วจะเป็นหูจัก
ดีแล้ว
เข้าไลบรารีเนาะ ที่มันบ่ค่อยเป็นบ้านเฮา
ข้าวก่ำบ่ค่อยเห็นคนใส่แต่เก่าที่เห็นหลายนี่บ่ค่อยเห็น ก่ำแล้วเข้ามุงนะเขาบ่ค่อยมี
มันมีข้าวอันนึงที่เขาเห็น
เข้าสมัยยังน้อยคือเข้าหลายเข้าซันปะตองเนาะเข้าหางยี่ เข้านั้นเข้านี้คือบ่เห็นมีเนาะคุมื้อนี้
เข้ายมเขามันใหญ่ๆนะครับมันเป็น
อืม
คุ้ม แต่ยังบ่เห็นนะครับ
ข้าวพื้นบ้านบ่มีเลย
เข้าพื้นบ้านสมัยเฮายังน้อยๆอะนะ
แต่พลาดมันเป็นการแล้วก็แปลว่าเหนือ
อีหม่อมโอ๊ยบ่เอามันพลาดมันอันนี้ก็
นานหล่น นานหล่น
มันนานล้นว่าซ่านเบิ่น ยังน้อย
เจ้าเห็นหน้าหมอเรือหมอเบดเส้นหมอเรือแล้วก็บ่เห็นเลย เข้านะ
เข้าซันปะตองโอ้ยเม็ดงามแท้ได้เลย ต้องไปเอาพันธุ์
ยาว ยาว มันเขาลงคลิปขายอยู่ส่วนเขาส่วนปลาตอง ส่วนปลาตอง มันเฮ้ย กายใส่พันธุ์เลย
โอ
สายพันธุ์บ้าน
้สมัยนั้นเนาะว่าตอนยังน้อยเนาะมันสี